เรามาตามสถานการณ์ของกัปตันเฮนโดหน่อยนะครับช่วงนี้เหมือนระหองระแหงกับอัลอิติฟากอยู่ด้วยนะครับ เหมือนอาจจะไปอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกก็เป็นได้ครับเพราะว่าบาเยิร์นให้ความสนใจนะ อันนี้เป็นรายงานข่าวจาก Talk Sport ครับบอกว่าจอร์แดนเฮนเดอร์สันอาจจะย้ายไปร่วมทีมบาเยิร์นมิวนิกที่บุนเดสลีกาก็ได้ขณะที่เขาเนี่ยตกเป็นข่าวต้องการย้ายออกจากอัลอิติฟากทีมจากซาอุดิโปรลีกนะครับ รายงานบอกว่าอดีตกัปตันลิเวอร์พูลอย่างเฮนโดตอนนี้ได้รับข้อเสนอจากไบเยิร์นแล้วก็ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับสองยักษ์ใหญ่จากเวทีบุนเดสลีกาภายหลังจากมีรายงานบอกว่าเขาต้องการย้ายออกจากอัลอิติฟากหลังย้ายมาจากลิเวอร์พูลด้วยค่าตัว13ล้านปอนด์ไปร่วมทีมได้เพียงแค่6เดือนเท่านั้นในตอนนี้ครับ การเริ่มต้นชีวิตในตะวันออกกลางของเฮนโดเนี่ยไม่เป็นไปตามแผนเลยขณะที่สโมสรของเขารั้งอันดับ8และคว้าชัยชนะมาได้เพียงแค่6เกมจาก19เกมในลีกเท่านั้นนะครับ กองกลางวัย33ปีอย่างเฮนโดเขาประสบปัญหาในการปรับตัวแล้วก็สภาพอากาศในซาอุดิอาระเบียค่อนข้างร้อนระอุนะครับซึ่งทำให้เขาต้องตัดสินใจครั้งใหญ่เลยสำหรับเฮนเดอร์สัน หากเขาตัดสินใจอำลาทีมเนี่ยเฮนโดจะต้องจ่ายเงินราวๆ7ล้านปอนด์หลังเขารับค่าเหนื่อยอยู่ที่ 700,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับโดยไม่มีการหักภาษีซึ่งเขาจะต้องชำระภาษีที่ถูกหักไปหากอยู่ไม่ครบสัญญา2ปีของเขากับอัลอิติฟากนะครับ นั่นเลยครับ ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะต้องมาตามสถานการณ์ครับ ตอนนี้บาเยิร์นแล้วก็ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นให้ความสนใจรวมไปถึงอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมด้วยนะครับโรมาโน่เพิ่งรายงานเมื่อกี้ว่าตอนนี้อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมก็ให้ความสนใจ เฮนเดอร์สันอย่างเป็นรูปธรรมด้วยเหมือนกันนะครับสำหรับกัปตันเฮนโดต้องมาตามยาวๆเลยว่าสุดท้ายจะเป็นแบบไหนนะครับ